จิตอาสาล้างป่าช้า กลุ่มจิตอาสาหลายสิบคน รวมตัวกันเพื่อล้างป่าช้าเก่าที่รกร้าง เต็มไปด้วยต้นไม้ เถาวัลย์ และหลุมศพพังๆ ทุกคนต่างทำด้วยศรัทธา แต่ระหว่างเก็บกวาด หลายคนกลับได้ยินเสียงคร่ำครวญดังขึ้นจากใต้ดิน เหมือนคนถูกฝังทั้งเป็น กลางคืนวันนั้น อาสาสมัครบางคนฝันร้าย เห็นศพเปลือยเน่าเปื่อยเดินตามมา พูดว่า “ทำไมมารบกวนที่นอนข้า” หลายคนล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุ และบางคนถึงขั้นเสียชีวิตอย่างกะทันหัน ท้ายที่สุด ผู้เฒ่าในหมู่บ้านบอกว่า วิญญาณที่ถูกฝังแบบไร้ญาติ ไร้พิธีกรรม ยังคงอาฆาต การล้างป่าช้าไม่ใช่เพียงการเก็บกวาด แต่เป็นการปลุกความตายขึ้นมาอีกครั้ง และไม่มีใครรู้ว่า วิญญาณเหล่านั้นจะหยุดเมื่อไหร่ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ